ปัญหาภัยแล้งหรือฝนแล้ง เป็นปัญหาหลักที่ทั่วโลกและประเทศไทยต้องเผชิญทุกปี โดยประเทศไทยต้องเผชิญภาวะภัยแล้งที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น รวมถึงประชากรส่วนใหญ่ต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยการอาศัยน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และอุปโภคบริโภค ดังนั้น ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทราย องค์การสหประชาชาติ จึงกำหนดให้วันที่ 17 มิถุนายน เป็นวันทะเลทรายและภัยแล้งโลก ภายใต้แนวคิด สานพลัง ฟื้นฟู ลุกขึ้นสู้ภัยแล้ง Rising up from Drought Together กรมพัฒนาที่ดินมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการปรับปรุง ฟื้นฟู รักษาทรัพยากรดินและที่ดิน ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งสร้างความร่วมมือในการรับรู้และความตระหนักถึงการป้องกันภัยแล้ง และลดความเสื่อมโทรมของที่ดิน เนื่องในวันทะเลทรายและภัยแล้งโลก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทางกรมพัฒนาที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี ได้มีกิจกรรมต่อต้านความเสื่อมโทรมของที่ดินและความแห้งแล้ง โดยร่วมกับทุกภาคส่วน โดยเฉพาะการร่วมกับเกษตรกร อาทิ การปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ การส่งเสริมการใช้พืชปุ๋ยสด และการไถกลบตอซังเพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดิน การสนับสนุนแหล่งน้ำในไร่นา เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่บริการได้มีแหล่งน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง โครงการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ซึ่งเป็นการผสมผสานวิธีการป้องกัน การชะล้างพังทลายของดิน รวมทั้งวิธีการเก็บกักน้ำและความชุ่มชื้นไว้ในพื้นที่ เพื่อให้การใช้ประโยชน์ที่ดินเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและยั่งยืนนาน รวมไปถึงโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่มุ่งสู่ระบบเกษตรกรรมยั่งยืน สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน มีความมั่นคงในการเป็นแหล่งผลิตอาหาร มีทางเลือก มีอาหาร มีอาชีพ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความอบอุ่นจากครอบครัว และความสุขตามวิถีชีวิตพอเพียง
สานพลัง ฟื้นฟู ลุกขึ้นสู้ภัยแล้ง
Rising up from drought
Together.